วันนี้นะคะ เราจะมาทำกระทงแบบนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยมีใบตองนะคะ ใบตองสีเข้ม แล้วก็จะมีเปลือกข้าวโพดนะคะ มีเปลือกข้าวโพดแล้วก็ มี ดอกบัวนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำกระทงแบบนี้นะคะ เรามาติดตามเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำกระทงด้วยใบตองแล้วก็ เปลือกข้าวโพดนะคะ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนค่ะ ก็จะมีต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยของเราเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ 13 นิ้ว 13 เซนครึ่งนะคะ หรือประมาณ 5 นิ้ว แล้วก็มีใบตอง ใบตองของเราจะใช้กว้างอยู่ 8 เซน คูณ 15 เซนนะคะ 8 คูณ 15 แล้วก็มีเปลือกข้าวโพด เปลือกข้าวโพด จะมี 2 ขนาด ขนาด 4 เซนนะคะ แล้วก็มี 6 เซน นะคะ มีกรรไกร มีแม็ก นะคะ มีธูปเทียน แล้วก็ดอกบัวสำหรับตกแต่ง เราจะทำกลีบแบบนี้นะคะ วันนี้ จะเป็นกลีบข้าวโพด 2 ชั้นนะคะ กลีบข้าวโพด 2 ชั้น แบบนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มทำในส่วนของ กลีบที่เป็นเปลือกข้าวโพดด้านในนี้ก่อนนะคะ เราจะพับชิ้น ขนาด 4 เซนก่อน พับลงมาแบบนี้นะคะ 45 องศา แล้วก็พับลงมาแบบนี้ ข้างนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ นะคะ เราก็พักไว้ก่อน เสร็จเราก็พับอีก เหมือนกันค่ะ 1 2 แบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ 1 2 แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้กลีบเล็ก มาวางซ้อนแบบนี้นะคะ วางซ้อนแบบนี้ แล้วก็พับด้านข้างเข้านะคะ ห่างจากนี่ลงมาประมาณ 1 เซนนะคะ ห่างประมาณ 1 เซน ก็จะได้กลีบประมาณนี้ค่ะ เราก็ใช้แม็กเลยนะคะ เราก็ตัดส่วนเกินออกนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาทำในส่วนของกลีบด้านนอกนะคะ พับครึ่งค่ะ แล้วก็พับลงมา 45 องศาแบบนี้นะคะ 1 2 1 2 แบบนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เราก็ใช้กลีบที่เสร็จแล้ว วางให้ระยะห่างพอสวยงามนะคะ แล้วก็พับด้านข้างเข้าไปแบบนี้ แบบนี้นะคะ พับด้านข้างเข้าไปแบบนี้ทั้งสองข้าง แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็ใช้แม็กแบบนี้นะคะ กันหลุดอีกหนึ่งอัน ก็ตัดส่วนเกินออกไปเลยนะคะ ตัดส่วนเกินออกไปเลยค่ะ เราก็จะได้กลีบกระทงแบบนี้นะคะ เรามาพับดอกบัวกันก่อนนะคะ เราก็ใช้ดอกบัวในการตกแต่งนะคะ วันนี้เราก็พับแบบง่ายๆเลยค่ะ พับแบบนี้นะคะ เราก็พับแบบนี้ไปรอบๆเลยค่ะ ก็พับแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ดอกบัวของเราก็พับแบบง่ายๆค่ะ เรามาเริ่มติดกลีบกระทงกันเลยค่ะ เรามาดูตอนเสร็จกันเลยนะคะ กระทงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เป็นกระทงเปลือกข้าวโพดและใบตองนะคะ เปลือกข้าวโพดแล้วก็มีใบตองนะคะ แล้วก็ดอกบัว คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ